Everybody you confident yourself first สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOE fit&fun โอ้โห ลีกอินโดนีเซียนะคะ โคตรมันเลยทุกคน เกือบหลับแต่กลับมาได้ของแท้อินโดนีเซีย โคตรทึ่งโค้ชไทยสุดเจ๋ง เตรียมเปิดตัวโค้ชทีมชาติคนใหม่ของอินโดนีเซีย ว้าวๆเลยนะคะทุกคน ลีกอินโดมันมากบอกเลย 2โค้ชทีมชาติไทย ลุยลีกอินโดพาทีมทุบกันกระจาย กว่าจะได้แชมป์นะคะ คือสะใจมากเลยทุกคน ติดตามทุกสิ่งอย่างได้ใน JOE fit&fun ก่อนจะไปรับชมรับฟังพี่โจขอคนละ1ไลค์1ติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บ โอ้โห โค้ชพี่ด่วนของเรานะคะดนัยศรีวัชระเมธากุลนะคะ แล้วก็โค้ชพี่นานชำนาญดอกไม้นะคะ อดีตโค้ชวอลเลย์บอลทีมชาติไทยทั้งคู่เลยนะ ก็ออกไปโด่งดังใกล้ๆ อินโดนีเซียนี่เองแฮะ การปะกันของสองโค้ชใหญ่ทีมชาติไทยในลีกอินโดนีเซีย 2024 20 กรกฎาคม 67 นะคะ ในนัดชิงชนะเลิศ โค้ชพี่ด่วนนำทีมจาการ์ตาบินมานะคะปะทะกับโค้ชพี่นานนะคะนำทีมจาการ์ตาอิเล็กทริกนะคะ เป็นการทำทีมครั้งแรกของโค้ชพี่ด่วนด้วยนะ ผลงานก็ชนะรวดมาหมดเลย จนมาถึงรอบชิงนี้นะคะ ส่วนทีมพี่นานก็เป็นทีมที่แบบ ทำให้แชมป์เก่าเนี่ยนะคะ ตกรอบไปก็เจ๋งมากๆเลยนะคะ บันดุง TJB จาการ์ตาน่ะสถิติเจอกันเนี่ยสำหรับ 2 ทีมนี้นะคะ ก็เคยแข่งกันแล้ว 4 ครั้งในตอนแรกนะคะ แล้วก็โค้ชพี่ด่วนเนี่ยชนะ 3 แพ้ 1 แล้วก็มาเจอกันในนัดชิงชนะเลิศนี่แหละทุกคนบอกเลยนะคะ มันหยดติ๋ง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 ลูกกลมๆนะคะ ก็แบบลุ้นฝุดๆเลย ทีมโค้ชพี่ด่วนเนี่ยก็มีตัวตึงอย่างเจเมกาวตี แล้วก็ซีเนียคาคาเซสนะคะ สูงปี๊ดทีมของพี่นานะคะ ก็มีผู้เล่นต่างชาติด้วยนะ ชิโควาก็ปี๊ดไม่แพ้กันนะคะ ในเรื่องของความสูงอินโดนี่นะ รู้สึกว่าเขาจะดึงผู้เล่นต่างชาติแบบสูงปี๊ดสูงปี๊ดมานะทุกคน2เซตแรกนะคะ ก็ตามไล่กันแบบว่าโอ้โหทีมโค้ชพี่ด่วนนะคะ ก็ดูจะมีภาษีมากกว่านะคะ ก็เก็บชัยชนะไปก่อน 2 เซตด้วยสกอร์ 25-21 แล้วก็ 25-20 พอเซตนี้ดิทุกคนทีมโค้ชพี่ด่วนเนี่ยนำอยู่ดีๆ ก็โดนโค้ชพี่นานปาดแป๊ดเสียวไปเลยนะคะสำหรับสาวๆทีมโค้ชพี่นานก็อึดสู้ ก็เริ่มบล็อกได้ทำสกอร์ได้ ส่วนฝั่งของพี่ด่วนนั้นทำอะไรก็เสียไปหมดฮะกลายเป็นแต้มคือโดนเขาตีหายตีหาย คือเป็นแต้มให้กับฝั่งนู้น จบเซตที่ 3 ทีมโค้ชพี่นานก็เลยชนะไป 25-23 22 อ่ะ 2-1 แล้วนะ ก็วัดกันว่าโค้ชพี่ด่วนจะปิดจ็อบได้ไหมนะคะในเซต 4 แต่ปรากฏว่าเซตที่ 4 นะคะ ทีมโค้ชพี่นานก็เริ่มเครื่องร้อนแล้วเมื่อกี้เพิ่งชนะมา แรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ เจอหัวเสาอย่างมารีนามาโควาไล่ทุบ ไล่อัดเข้าไปนะคะ ตีหายตีหาย ทีมโค้ชพี่ด่วนปิดบล็อกไม่ได้เลยเซตเนี้ย ทีมโค้ชพี่นานก็เลยเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 25-21 นะคะ โอ้โห เสมอกันแล้ว 2-2 เซตพี่นานก็ได้ใจใหญ่เลย คราวนี้ก็ต้องไปวัดกันเซต 5 อย่าลืมเอาดอกไม้ธูปเทียนไปล่ะแฮะไม่ใช่วัดนั้น บอกได้เลยนะคะว่าเซต 5 นี่แบบสะใจแบบสุดๆเลยนะคะ สะใจคนดูมากๆเลย เกมก็สูสีกันมาตลอดเลยนะคะ จนในถึงช่วงของกลางเซตนะคะ แต้มที่ 8-6 โค้ชพี่นานก็ตบหายตบหายอีก คือสาวๆอ่ะได้ใจมาจากเซต2เซตที่แล้วอ่ะว่าสามารถเอาชนะฝั่งของจาการ์ตาบินได้อะนะคะ ขึ้นนำไป 8-6 โค้ชพี่ด่วนก็เริ่มแก้เกมอะนะคะ แล้วก็ตามกันไปตามกันมาจนพี่นานเนี่ยขึ้นนำไปเป็น 14-11 ทุกคน โอ้โหชัยชนะอยู่แค่เอื้อม หัวใจจะวาย Championship Point แต่ว่าทุกคน แต่แล้วมันก็ไม่สามารถเป็นแบบนั้นลูกกลมๆ แชมป์เห็นกันอยู่หลัดๆนะคะ ทุกคนก็โดนโค้ชพี่ด่วนเนี่ย โอ้โห ตามตั้งแต่ 3 แต้มไล่ขึ้นมาเลยนะคะ 11 12 13 14 ทีละแต้มทีละแต้มนะจนแบบแต้มเท่ากันอ่ะ 14 เท่ากัน แบบคนดูกองเชียร์นี่นั่งไม่ติดเลยบอกเลยบอกเลย คือแบบสุดยอดจริงๆนะคะ เกือบดับแต่กลับมาได้ของแท้ทุกคนพี่โจบอกแล้ว จากนั้นทีมพี่นานนะคะ ก็ตีได้อีกแต้มหนึ่งมาเป็น 15-14 นะคะ ทีมโค้ชพี่ด่วนก็ตามบี้ขึ้นมาอีก 2 แต้มรวดเลยคราวนี้นำไปเป็น 16-15 นะคะ Championship Point เหมือนกันนะคะ สลับกันบ้าง แล้วก็คว้าแชมป์ไปได้นะคะ ด้วยลูกตบทัดลูกนี้ของเจเมกาวาตีเลยทุกคน คือแบบว่าโอ้โห แบบวายแบะหัวใจน่ะ จบเกมการแข่งขันนะคะ ทีมของโค้ชพี่ด่วนก็คว้าแชมป์ลีกอินโดนีเซียไปได้เป็นครั้งแรก ก็น่าจะให้เครดิตกับโค้ชไทย เอาชนะทีมโค้ชพี่นานไปได้แบบซุปเปอร์ปาดหน้า 3-2 เซตนะคะ จบแมตช์นะคะ ก็น้ำท่วมสนามกันเลยทีนี้ พี่โจรู้สึกได้เลยอะว่าน้ำตาแห่งความดีใจ น้ำตาแห่งความเสียใจนะ เต็มสนามไปหมดเลยทุกคน สาวๆนักกีฬาทั้งสองทีมก็ร้องไห้กันระงมเลยอะนะงานนี้เจเมกาก็ปล่อยโฮเลยนะคะ เพราะว่าเกือบแพ้แต่กลับมาได้แชมป์โอ้โห ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกนี้มันสุดยอดจริงๆนะคะ ก็ต้องชื่นชมทั้งตัวนักกีฬาแล้วก็โค้ชด้วยนะ โค้ชของเรานั่นเองนะคะ โค้ชพี่ด่วนกับโค้ชพี่นานปรบมือรัวนะคะ แล้วก็น่าจะให้เครดิตทางด้านโค้ชไทยอย่างโค้ชพี่ด่วนเป็นพิเศษ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวแว่วๆมาว่านายกของอินโดเนี่ยนะคะเขาก็เล็งๆโค้ชพี่ด่วนกับโค้ชพี่นานไว้ว่าจะให้มาคุมทีมชาติอินโดนีเซีย แล้วก็เอามาตีกับไทยฮะอินโดนีเซียหลังจากแมตช์นี้นะพี่โจก็คิดว่าน่าจะเป็นพี่ด่วนแหละนะคะ อาจจะเจอแล้วพี่ดานก็ไปเป็นผู้ช่วย อะไรเนี่ย อาจจะเจอทีมชาติอินโดนีเซียนะคะ โดยการคุมทีมของโค้ชพี่ด่วน และพี่นานมาแข่งขันซีวีลีกบ้านเราโหพระเจ้า ก็ขอแสดงความยินดีกับโค้ชพี่ด่วนล่วงหน้าด้วยนะแฮะไหนบอกหนูว่าจะไปพักผ่อนไงพี่ด่วน แอบแซวแอบแซวนะคะ แล้วก็ยินดีกับโค้ชพี่นานด้วย ก็ได้รองแชมป์ไป ภูมิใจเนอะทุกคน โค้ชคนไทยใจเกินร้อย แฟนๆและ FC อะคะคิดว่ายังไงคะ น่าจะเป็นพี่ด่วนแหละพี่โจว่าเขาน่าจะเลือกใคร ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตาม และทุก Super Thanks สนับสนุนให้กำลังใจพี่โจมานะ อินโดก็มาดิครับ ครับ พี่ด่วนก็มาด้วยดิครับ ครับ